เชิญครับเชิญครับ
พี่ป้องณวัฒน์ เรียบร้อย
เรียบร้อย
มาเลยมา
เรียบร้อย
พิธีกรนะคู่ผมคนแรกของ The Golden Song วันนี้เพราะเลยนะ
ครับ
สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับผม
ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรกันเลย
คือ แฟนๆเขาอาจจะยังแบบงงๆครับพี่ป้องชุดสาธิต
เขาอยากรู้ว่าเวลาเต้นเนี่ยเวลาคอนเสิร์ตอ่ะมันต้องเต้นยังไง
ใช่ผมว่าพี่ป้องน่าจะได้เลย
ได้ไหม
สามชาติ
สามชาติเลยฮะ
มีอะไรอยากจะบอกแม่ๆก่อนไหม
ไหวกันอยู่นะครับทุกคน
ไหว
คุณแม่พี่ป้องก็มาคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ไหวไหมฮะคุณแม่ลุกขึ้นเต้นไหวไหมฮะแม่บอกไม่
ขอบคุณแม่สวัสดีครับ ผมก็ไม่ค่อยไหว
เอาโชว์ step ว่าเวลาเราแบบสามช่าเวลาในคอนเสิร์ตเป็นยังไงพร้อม
มันไม่ยังไงเอาจริงๆงง
ฮะ
ก็เหมือนเวลาคืนนั้นแหละ ไม่ใช่ โอเค
คืนนั้นไม่อย่างนี้คืนนั้นอยู่อย่างนี้
ไม่ต้องพูด
เอาขอสามช่านะฮะไป
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย เอาแฟนๆมาครับแฟนๆมา
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
มาแล้ว
นี่เอาเลย
โอ้โห
เตะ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 
พอกันเลยพอกันเลยเดี๋ยวกันเลยเดี๋ยวกันเลย
อยู่เลยอยู่เลย ท่อนเดียวแม่ก็เซแล้ว
เซแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าแพทย์สนามอยู่ทางด้านข้างเลย
เรามีเตรียมพร้อมไหม
มีเต็มพร้อมมาแล้ว
เอาอย่างนี้ไม่ถึงกับต้องเต้นเราเอาแค่ wave ก่อนเนี่ย
ให้พี่ป้องนำเวฟดีกว่า
นำ wave เดียว
ครับผม
นะฮะเดี๋ยว
เว็บ สาธิตหนังต้องไงส่งไป
พอบอกส่ง wave เอาเครื่องนะเดี๋ยวเอาจากซ้ายไปขวาก่อน
ขอเสียงด้วยได้ไหม
ไม่ต้องยืนเอาขอแค่มือนะฮะแค่มือขึ้นอย่างนี้พอ
ขอแค่มือกับเสียงวู้อย่างนี้นะ
แหมพอบอกไม่ต้องยืนแล้ว
ครับ ครับผม
เอาพี่ป้องนำ wave ครับ
ครับ
พร้อมแล้ว
3 2 1 เอา
ไป ไป
ได้ไหม
โทษครับไม่เหมือนเล่นเวฟเหมือนเรากำลังกายภาพอยู่เนี่ย
กายภาพหมู่
อารมณ์มันไม่ได้ฮะอารมณ์มันมาจังหวะเวฟมันต้องมีเสียงด้วย เอาอีกสักทีซ้ายไปขวาครับพร้อมฮะ
ครับผม 3 2 1 เอา
ไป เอากลับมาด้วย
กลับมาด้วยกลับมาด้วย
ไป เอาจากหน้าไปหลังหนึ่งสองสาม
ว้าว
เอาจากหลังมาหน้าหนึ่งสองสาม
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าเราลืมอะไรไปนะฮะข้างบนไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอฮะ สักหน่อยไหมฮะสักหน่อยไหมฮะ
ได้นะเอาทีนะเอาหน้าไปหลังไป
ไป โอ้ยได้
ตอนนี้ทำให้รู้อย่างนึงเลย
ยังไงฮะ
บัตรยิ่งแพงแรงยิ่งน้อยนะฮะ ซาบซึ้งอยู่
เอ้ย
ซาบซึ้งอยู่ซาบซึ้งอยู่นะ
เออ
ซาบซึ้งเดี๋ยวจะมีช่วงเร็วๆนะดนตรีเร็วเราเดี๋ยวพอบอก wave ปั๊บ wave มาเลยนะซ้ายไปขวา
อ๋อ
เอ้ยขวาไปซ้ายเอ้ยงงไปหมดแล้วฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะฮะแล้วก็กลับมาอย่างนี้นะฮะ
อ่า ครับผม
อ่ะขอบคุณพี่ป้องมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ป้องมากๆครับผม
ขอให้มีความสุขกับโชว์นะฮะ
ครับผมสวัสดีครับเลย
ครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาปั๊บเนี่ยมันต้อง